คนเดียวที่คิดถึง ที่รักเธอเป็นดังดวงใจ
มึงว่าคนตายแล้วไปไหนอะ
คือคนเราตายไปอ่ะก็มีบ่วงกับทุกคนแหละ
นอนตื่น
ถ้าเราตัดบ่วงของเขาได้เนี่ย เขาจะไปสู่สุคติ แต่ถ้าเกิดไม่ได้เนี่ย เขาจะวนเวียนอยู่กับสิ่งที่เขาผูกพัน
รู้บ้างไหมว่าฉัน
สงบสติอารมณ์ก่อนดิวะ
มึงขับเร็วๆเลยนะ จะได้ตายห่าไปเลย
กำลังใจเริ่มจะถดถอย น้ำน้อยน้อยล้นออกตา
นี่คือเธอเชื่อว่าการเอาของคนตายเข้ามาไว้ในบ้านเนี่ยมันจะทำให้เธอเห็นผีได้เหรอ
อีกนิดเดียวอ่ะพวกมึงก็จะได้เห็นปลาด้วย
ไอ้น็อตมึงไปเอาอะไรมา
คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที อยากจะพบเธอคนเดียว
น็อตอย่าหยุดเชื่อนะ ว่าเขายังอยู่ที่นี่
อย่าทิ้งฉันไว้ คนเดียว คิดถึงเธอแทบใจจะขาด อยากให้เธอกลับมาสักที คิดถึงเธอทุกวินาที